ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับได้ทำการสั่งของคือต้นไม้ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้ผมจะสั่งต้นอะไรมาครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยครับ อันนี้ไม่ใช่แกะกล่องลุ้นต้นไม้นะครับแต่เป็นต้นไม้ที่เรา สั่งมานะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องกันนะครับ ดูว่าจะตรงปกไหมนะครับ เขาการันตีเลยนะครับว่าไม่ได้หลอกนะครับต้นนี้นะครับ เขาแพ็คมาอย่างดีนะครับมีการกระแทกนะครับ น่าจะเชื่อถือได้นะครับว่าตรงตามสายพันธุ์นะครับ เห็นไหมครับการกระแทก เขาแพ็คมาอย่างดีนะครับมีการกระแทกข้างล่างอีกนะครับ ครับ ตัวนี้ก็ เป็นการกระแทกอย่างหนึ่งนะครับ ขนาดแพ็คอย่างดีครับหักนะครับตัวนี้ครับ ใบหักนะครับ ต้นนี้คือโคโลคาเซียนะครับต้นนี้คือ แบ็คโคลอนนะครับ ตัวนี้ยังเป็นหลอดอยู่นะครับตัวที่ใบกลางนี่หักนะครับ แบ็คโคลอน กับแบ็คริปเปอร์นะครับต่างกันคือแบ็คโคลอนนี่ ใบจะดำครับก้านจะดำถ้าเป็นริปเปอร์ ก้านจะแดงนะครับ ถ้าเป็นเรนเดอร์ ใบเขาจะไม่เงางามครับใบเขาจะด้านนะครับดำด้านนะครับแต่ตัวนี้คือแบ็คโคลอนครับก้านและใบจะดำนะครับแล้วก็ ใบเขาจะเงางามนะครับ แต่ว่าต้องเลี้ยงกลางแดดนะครับ ถ้าเลี้ยงในร่มนี่ใบเขาจะเขียวนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงกลางแดดถ้าใบเขาดำแล้วครับ กลับไว้ในร่มใบเขาจะไม่กลับมาเขียวนะครับต้นนี้ครับคือใบเขาจะดำสนิทตลอดนะครับ อันนี้คือเป็นตัวคิงของตัวดำแล้วนะครับ มันจะมีคล้ายกันครับประมาณ 2-3 ตัวนะครับ ที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้ แล้วก็ black เขาบอก Black Ripper ใบเขาจะหยิกนะครับตอนโตนะครับดูได้ตอนโตนะครับแต่ว่าตอนเล็กเราดูไม่ได้ครับจะเหมือนกันนะครับตอนเล็กนี่เราดูที่ก้านนะครับถ้าเป็น Ripper ก้านจะแดงนะครับ พี่เขาแพ็คมาก็โอเคนะครับแต่ว่าดันมาหักนี่ครับก็เสียดายเหมือนกันครับเดี๋ยวเราก็ทำการตัดทิ้งนะครับเพื่อให้เขาออกใบใหม่นะครับ ถ้าใบนี้กลางนะครับเดี๋ยวเราก็ วันสองวันหรืออาทิตย์แรกที่เราได้มาเราก็เก็บเอาไว้ที่แสงแดดรำไรก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยขยับออกนะครับ แต่เขาบอกว่าเลี้ยงในน้ำแล้วจะเจริญเติบโตได้ดีกว่า เลี้ยงดินแห้งนะครับแต่ผมก็ไม่ทราบนะครับเห็นเขาทดลองกันนะครับแล้วก็สรุปว่าเลี้ยงในน้ำครับ จะโตไวและให้หน่อไวกว่านะครับ ดินบางทีดินที่เราใช้คือดินที่เขาปลูกบัวก็ได้นะครับหรือไม่ก็กาบมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็กาบมะพร้าวละเอียดนะครับ แล้วก็ แกบดำก็ผสมกันนะครับ เลี้ยงแบบ มีน้ำกับไม่มีน้ำก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกนะบางคนกลัวเลอะก็ไม่ต้อง เลี้ยงแบบน้ำก็ได้นะครับกลัวยุงเยอะนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดี ก็ไม่ทราบครับแล้วแต่พื้นที่ในการเลี้ยงนะครับ โคโลคาเซียครับเลี้ยงได้ทั้งแห้งทั้งน้ำนะครับ ต้นนี้ผมซื้อมาในราคา800 บาทครับที่จริงเขาขาย850นะครับติดต่อเขาก็800มีต้นที่เขาเสนอขายทีแรก 1,100 นะครับแล้วก็คราวนี้มันคนเขาซื้อไปครับแล้วเขาถามเขา น้องมีอีกไหมเขาบอกว่าพอมีครับคือ ก็ได้ต้นนี้มาครับ850 บาทก็เหลือ800นะครับ น้องเขาบอกว่าไม่ได้หลอกนะครับเขาก็ ให้ต้นแม่ดูเพราะว่าตอนนั้นผมดูคือใบเขาเขียวอยู่ครับเขาบอกว่าเขาเลี้ยงในร่มครับคือใบเขาจะออกเขียวมันก็จะเขียวครับ อันนี้คือเขาเลี้ยงในร่มนะครับตั้งแต่แรกนะครับใบเลยเขียวนะครับแต่ว่าตัวนี้คือเขาเริ่มมาออกแดดก็ใบก็จะออกดำๆแล้วครับ เดี๋ยวเราลองมาดูครับว่า การเจริญเติบโตเขาเป็นยังไงเราจะถูกหลอกหรือเปล่านะครับ ว่ามันจะดำสนิทหรือมันจะเขียวนะครับ ตอนนี้คือเราต้องลุ้นนะครับ ตัวนี้ครับเขาบอกว่าใบเขาจะออก ตอนแรกจะไม่ดำมากครับมันจะออกเหลือบเหลือบเขียวนะครับ แล้วยิ่งแก่ใบเขาก็จะยิ่งดำขึ้นนะครับ ยิ่งดำขึ้นแล้วก็จะเงาขึ้น แต่ว่าเขาจะไม่กลับมาเขียวอีกนะครับ ถ้าเขาดำแล้วนะครับ สาเหตุที่มันเขียวคือเราเลี้ยงร่มมาตั้งแต่แรกนะครับ มันเลยเขียวนะครับ แต่ถ้าใบใหม่ออกมาทีแรกจะเขียวเราไม่ต้องไปตกใจนะครับ เดี๋ยวเขาจะเริ่มดำขึ้นดำขึ้นนะครับ ถ้าอยู่ แดดนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ก็ทรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ราคาประมาณนี้นะครับ พรุ่งนี้ที่จังหวัดแพร่ก็มีงานไม้ด่างอีกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูงานไม้ด่าง น่าจะถ่ายไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ่ายรูปน่าจะเก็บตกมาให้ดูได้นะครับ เดี๋ยวเราก็หาที่เก็บเขาไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ ตอนนี้คือแกะกล่องให้เขาปรับสภาพที่บ้านก่อนนะครับ โคโลคาเซียครับ แบ็คโคลอนครับ มันจะมีรันเนอร์ ริปเปอร์ สามตัวนี้คล้ายกันครับ รันเนอร์น่าจะ ใบดำเหมือนกันแต่ดำด้านนะครับ แต่เป็นริปเปอร์ ก้านจะแดงครับ ใบจะหยิกนะครับ แต่ตัวนี้คือเป็น King Black แล้วครับ King Black โคลอนนะครับ ก็เป็นตัวต้นๆนะครับ แต่บ้านเรานี่คือ จะใช้ Black Magic กันเยอะนะครับ แต่การผสมพันธุ์นี่ส่วนมากเขาใช้ Black Magic ครับเป็นต้นแบบนะครับ แล้วก็ใช้พวกนี้ในการผสมพันธุ์นะครับ Black Magic ก็ถือว่าสวยแล้วเริ่มต้นสำหรับมือใหม่นะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ ก็ดำเหมือนกันครับ เขาจะดำมากนะครับ ตอนนี้เสียงอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ช่วงเลิกงานนะครับ เพราะบ้านผมติดกับถนนนะครับ ก็จะมีเสียงรบกวนนะครับ ไม่นกหมาก็ รถนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยครับในราคา 800 บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้ครับ ก็สั่งมานะครับ จากในกลุ่มนะครับ เขาบอกไม่ต้องกลัวครับ ตัวนี้คือสาย เป็นแบ็คโคลอนจริงๆครับเขาให้ดูต้นแม่ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ครับวันนี้เราก็มาแกะกล่องนะครับ ก็ได้สั่งต้นโคโลคาเซียนะครับ แบล็คโคลอนนะครับ ไม้สุดฮิตนะครับไม้น่าสะสมสำหรับไม้ตัวดำนะครับดูมีเสน่ห์นะครับดูมีมนต์ขลังและดูลึกลับนะครับก็ สวยงามตกหลุมรักเจ้าตัวนี้นะครับก็เลยสั่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดู ว่าผมเป็น ไป ตลาดไม้ด่างครับที่เขาจัดที่จังหวัดแพร่ว่าจะได้ต้นไหนมาบ้างครับเดี๋ยวก็ มาลงให้ดูนะครับว่าเราได้ต้นอะไรมาบ้างราคาเท่าไหร่นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ